นายมงคลนี่เป็นหนุ่มบ้านนอกที่ยากจน แต่ก็มีความขยันทำมาหากินเลี้ยงแม่ที่ตาบอด ที่ตาบอดเพราะว่าแม่เป็นต้อหิน ไม่ได้รักษาก็ทำให้ตาบอดไปทีละข้าง ข้างซ้ายนี่บอดทีหลัง ส่วนพ่อก็ติดเหล้าขาวไม่ได้ทำงานทำการ เอาแต่ขอเงินจากลูกจากเมียทุกวันเพราะว่าอดเหล้าไม่ได้ พี่สาวของมงคลที่แต่งงานแล้วเนี่ยปลูกบ้านอยู่ไม่ห่าง ก็ด่าพ่อทุกวัน จนผัวที่เป็นลูกเขยของพ่อต้องคอยเตือนว่ามันบาปนะ เราไม่มีเงินให้พ่อก็บอกแกดีๆก็ได้นะละไม ทำไมจะต้องไปด่าแกด้วย นางละไมก็ว่าจะให้พูดดีด้วยได้ยังไง ที่มาขออยู่บ่อยๆไอ้เราก็ลูกอ่อนนะพ่อนะอายุปลายไปหกสิบกว่าแล้วก็น่าจะมีหัวคิดมั่งน่าจะตัดใจเลิกได้แล้วเล่าอ่ะ ไอ้ที่ลูกลำบากไม่ได้เรียนแล้วโง่ดักดานก็เพราะมีพ่อขี้เมา แม่ทำงานเหนื่อยก็ต้องแบ่งให้พ่อซื้อเหล้า พวกลูกๆกินข้าวกับไข่ฟองเดียวคลุกน้ำปลา พ่อเลวๆแบบนี้เมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีอยู่ไปก็รกโลก ผัวนางละไมก็บอกว่าพอเถอะละไม เอ็งแช่งพ่อทำไมจะชั่วจะดีก็พ่อเรานะ เอ็งด่าพ่อแบบนี้ตายไปจะเป็นเปรตเอานะจะบอกให้ พี่แล้วไม่ค่อยได้เถียงพ่อแม่เลยกลัวบาป นางละไมก็ว่าถ้าพ่อฉันดีไม่กินเหล้าเมายาเหมือนพ่อพี่ฉันก็คงไม่ด่าหรอก นี่วันไหนแม่ไม่มีเงินให้หรือไปเซ็นเหล้าให้ก็ตบตีแม่แม่ก็ยังทนอยู่ได้ ดีนะที่ตาบอดตอนลูกโตถึงได้รอดมาจนทุกวันนี้ ไปขอเงินไอ้มงคลไม่ให้พ่อก็ด่า ต้องมีจิบทั้งวันนะมือไม้สั่นบางทีก็นอนข้างทางเหมือนหมาน้ำท่าก็ไม่ยอมอาบ ไอ้มงคลต้องจับไปอาบถึงได้ดูสะอาดขึ้นหน่อยผมเผ้าก็ยาวอย่างกับคนบ้าเหมือนเศษเดนมนุษย์ทุเรศหน้าอับอาย ถ้าไม่สงสารแม่นะก็จะย้ายไปอยู่ที่บ้านแม่พี่อ่ะ เนี่ยต้องคอยซักเสื้อผ้าหาข้าวเที่ยงให้ไอ้มงคลมันก็ออกรับจ้างแต่เช้าทุกวัน ยังดีที่มื้อเช้ากับเย็นนี่มันรับผิดชอบเอง ไอ้มงคลน่ะมันใจเย็นมันยอมพ่อมืดค่ำก็เที่ยวเดินตามหาพ่อพาพ่อเข้าบ้าน เป็นฉันละจะให้ยุงหามให้เข็ดให้นอนกลางดินกลางทรายเป็นไข้ตายหาไปเลย ละไมทั้งด่าทั้งแช่งพ่อตลอด นายมงคลไปรับจ้างรดน้ำหว่านปุ๋ยที่บ้านนางสาลี่ปรากฏว่าไปหลงรักสาหร่าย ลูกสาวนางสาลี่แต่มงคลก็เจียมตัวว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเปรียบเหมือนดอกฟ้ากับหมาวัด นางสาลี่นั้นเป็นม่ายผัวตาย โดยที่นอนหลับตายทิ้งไร่นาไว้ให้มากมายก็จ้างญาติญาติมาช่วยทำไร่ทำนาแบ่งปันกันกิน ขายผลผลิตได้ก็แบ่งปันกัน มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบนางสาลี่แต่นางสาลี่ก็ไม่เคยสนใจใคร เป็นห่วงสาหร่ายลูกสาวคนเดียวกลัวจะมีปัญหากับพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง แต่ว่าใจสาลี่เนี่ยกลับถูกชะตากับนายมงคล เรียกมงคลให้กินข้าวเที่ยงที่บ้านนางสาลี่ทุกครั้งที่มารับจ้าง ส่วนสาหร่ายนั้นไม่ได้ยินดียินร้ายกับมงคลหล่อนอายุสิบเก้าปี ดูจะเย่อหยิ่งกับคนจนซะด้วยซ้ำและกำลังคบหาดูใจ กับลูกคนรวยด้วยกัน วันนี้นางสาลี่ก็เดินมาตามมงคลให้เข้าไปกินข้าวด้วยกัน แต่มงคลบอกว่าวันนี้คงไปกินด้วยไม่ได้เพราะว่าพ่นยาฆ่าแมลงมาต้องกลับไปอาบน้ำที่บ้าน นางสาลี่ก็ว่าอ่า วันนี้ทำไมพ่นยาเองล่ะพี่อาบไปไหนมงคลก็บอกว่าวันนี้นะอาบเพราะท้องเสีย ฉันก็เลยทำแทน เหรอ อ้าวแล้วเขามียากินหรือเปล่าวะมงคลก็บอกว่ามีจ้ะ ตอนสายหยุดถ่ายแล้วแต่ว่ายังเพลียอยู่ นางสาลี่ก็บอกเธอไม่ต้องเดินตากแดดกลับบ้านหรอกไปอาบน้ำที่บ้านเจ๊ก็แล้วกัน กางเกงชาวเลมีให้นุ่งนะ วันนี้สาหร่ายมันแกงสับนกไปลองชิมฝีมือมันหน่อยๆนานๆจะเข้าครัวสักที มงคลได้ยินอย่างนั้นก็เลยทำตามที่นางสาลี่บอก สาหร่ายเห็นมงคลมาอาบน้ำที่บ้านก็ไม่ค่อยพอใจบอกกับนางสาลี่ว่าแม่ ให้มันมาอาบน้ำที่นี่ทำไม แล้วดูแม่ยังเอากางเกงที่พ่อเคยใส่ให้มันใส่ด้วย นางสาลี่ก็ว่าทำบุญทำทานน่าสงสารมัน มันพ่นยาด้วยเครื่องเนื้อตัวก็ชุ่มด้วยยาฆ่าแมลง ให้มันเดินตากแดดกลับบ้านพอดียาซึมเข้าตัวมัน อ่า มันไม่ได้ใช้ที่พ่นแบบสะพายหลัง เนื้อที่ก็กว้างต้องผสมยาในเรือ อีกมือก็ต้องดุนเรือมือขวาก็ต้องถือสายยางพ่นยายามันโดนเนื้อโดนตัวอันตรายอย่าคิดมากไปเลยเตรียมกินข้าวกันเถอะ ทั้งสามก็นั่งร่วมวงกินข้าวกัน มงคลไม่ได้ใส่เสื้อดูกล้ามเป็นมัดเจ้ะสมชายชาตรีผิวก็ขาวเหลืองไม่ดำคล้ำแต่อย่างใด มงคลก็ชมว่าแกงอร่อยมาก นางสาลี่ก็บอกว่าอร่อยก็กินเยอะๆนะ เออสาหร่ายพี่เขาว่าเอ็งแกงอร่อยมาก สาหร่ายก็มองค้อนเขาก็ชมไปอย่างนั้นแหละแม่ฉันไม่บ้ายอหรอก มงคลก็บอกว่าอร่อยจริงๆจะไม่ได้ยอ นางสาลี่ก็เอ่ยปากว่า เจ๊ก็ไม่มีลูกชายเจ๊อยากจะบวชให้เองอ่ะพ่อแม่เองจะยอมหรือเปล่าล่ะบวชสักพรรษานะ เจ๊จะจ่ายเงินค่าเสียเวลาให้แม่เองซื้ออยู่ซื้อกิน ให้ละไมมันจัดการให้ ปีนี้เจ๊ก็สี่สิบแปดแล้วอยากจะบวชให้เองจะว่าไง มงคลก็ว่าฉันก็อยากจะบวชแต่ยังบวชไม่ได้หรอก ขัดสนเรื่องเงินทอง แม่เขาก็อยากให้ฉันบวชแต่ว่าพ่อฉันไม่รู้เขาคิดยังไง นางสาลี่ก็บอกว่ากลับไปก็ถามพ่อแม่สิว่าจะยอมให้บวชหรือเปล่า เจ๊ออกให้ทุกบาททุกสตังค์เลยนะจะจัดให้ใหญ่เลย ติดต่อทำขวัญนาคมีแตรวงกลองยาวประชันกันคนละยกดีไหม สาหร่ายก็บอกว่าเกินไปแม่ ญาติเราก็มีบวชให้ญาติเราไม่ดีกว่าเหรอ นางสาลี่ก็ว่ามันไม่เหมือนกัน ญาติเรานะเขาพอจะบวชเองได้ นี่มงคลมันไม่มีเงิน ถ้าได้บวชมัน ก็เหมือนได้ทำบุญใหญ่ที่บ้านเราด้วยพ่อเองก็ได้บุญด้วยนะบวชเสร็จก็มาฉลองเพลที่บ้านเรา เสร็จแล้วมงคลก็นำเรื่องนี้มาบอกพ่อแม่ พอดีละไมอุ้มลูกมาเล่นกับแม่ก็เลยได้อยู่คุยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แม่ก็บอกว่าดีดีลูกเองจะได้บวชสักทีปีนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว พ่อก็บอกว่ามีคนเมตตาก็รีบบวชเลย ละไมก็บอกว่าวันแห่นาคอ่ะพ่อมีปัญหาแน่เลยสะพายบาตรนะเมายังหมาแบบนี้งามหน้าแล้ว พ่อก็บอกว่าถ้ามงคลมันบวชข้าจะเลิกกินเหล้า ข้าภูมิใจที่จะได้เห็นชายผ้าเหลืองเว้ย นางละไมถมน้ำลายปริดลงดิน <laughs> แดกมากี่สิบปีคงจะเลิกได้หรอกนะ มงคลก็บอกว่าพี่ละไมนะว่าพ่อแรงเกินไปแล้ว ไม่กลัวตกนรกเหรอโอ้ยพ่อพันอย่างเงี้ยด่ามันไม่บาปหรอกพ่อที่เกาะเมียกินเอาแต่เมาเอาแต่ของเงิน ไม่ได้อย่างใจก็ตบตีลูกจะอิ่มหรืออดไม่สนใจ กูกับมึงอ่านหนังสือไม่ออกสักตัว เอ็งบวชนะเอ็งก็ต้องให้หลวงพี่หลวงพ่อสอนให้ดูแล้วมันทุเรศ พ่อก็นั่งตาปริบปริบไม่โต้ตอบอะไร แม่ก็บอกว่าละไมเองอย่าไปว่าพ่อเลยชั่วดีก็พ่อ ควรจะยกไว้เหนือหัวนะนางละไมก็บอกว่าเชอะพ่อแบบนี้อย่าว่าแต่เอาไว้เหนือหัวเลยเอาตีนเขี่ยยังขยะแขยงเลยเอ็งจะบวชก็บวชนะกูกลับบ้านก่อนนะพูดเรื่องพ่อกูของขึ้นทุกทีอะ ทำไมเกิดมามีพ่ออัปรีแบบนี้วะ มงคลอ้าปากจะว่าพี่สาว พ่อก็ยกมือที่สั่นเทาขึ้นห้ามไม่ให้มงคลว่านางละไมผู้เป็นพี่ มงคลก็ไปหานางสาลี่บอกว่าพ่อแม่ยอมให้บวชแล้ว นางสาลี่ก็ว่าดีจังงั้นมงคลต้องไปอยู่วัดระยะหนึ่งก่อน ก่อนจะบวชให้พระท่านฝึกสอนให้ขานนาคให้เป็นฝึกกราบตั้งใจนะเจ๊จะเอาเงินไปให้แม่ไว้ใช้ สาหร่ายก็บอกว่านี่ต้องจ้างบวชกันเลยเหรอ นางสาลี่ก็บอกว่าแม่มงคลเขาตาบอดไม่มีกิน มงคลไม่อยู่จะเอาอะไรกิน พี่สาวมงคลเขาก็ไม่ได้ร่ำรวย เราทำบุญก็ต้องได้บุญอย่าตัดพ้อต่างๆนานาเลยมันไม่ดี เรามีวาสนาได้บวชให้คนดีมีความกตัญญูนะได้บุญมากนะสาหร่ายก็เลยเงียบ มงคลก็เจ็บแปลบที่ใจอยู่ไม่ใช่น้อยที่สาหร่ายพูดแบบนั้นก็นั่งก้มหน้าเงียบ ถึงวันงานเจ๊สาลี่ก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้พ่อแม่ของมงคลคนละสองชุด นางสาลี่จัดงานใหญ่จับมือแม่ให้ปลงผมนาคให้แม่ใช้กรรไกร ส่วนพ่อน่ะอดเหล้ามือสั่นก็โกนหัวให้ลูกไม่ได้ก็ได้แต่เอากรรไกรตัด เมื่อญาติญาติตัดผมให้คนละนิดคนละหน่อยจนครบนางสาลี่ตัดเสร็จก็ให้พระโกนต่อ พ่อแม่ก็อาบน้ำให้นาคแม่น่ะน้ำตาไหลถึงมองไม่เห็นก็สุดจะปลื้ม พ่อก็แสนจะดีใจได้ยินเสียงทำขวัญนาคแม่ก็ยิ่งปลื้ม ในวันศุกร์ดิบดนตรีก็บรรเลงกันอย่างสนุกสนานวันแห่นาคพ่อก็เหงื่อตกเลยเพราะหักดิบไม่กินเหล้ามาสองสามวัน พ่อก็ทนจนลูกบวชเสร็จเสร็จแล้วก็กลับมานอนที่บ้าน ละไมกับผัวก็มาช่วยเก็บของที่บ้านนางสาลี่ตอนฉลองเพล พ่อมาร่วมพิธีไม่ไหวก็มีแต่แม่และญาติไม่กี่คนที่มาร่วมถวายเพล นางสาลี่ก็มีสีหน้าเบิกบานอิ่มบุญสาหร่ายก็แต่งตัวสวยมีแต่คนชม ต่อมา ไม่กี่วันพ่อก็มีอาการดีขึ้นเริ่มกินข้าวได้ ละไมเอาข้าวมาส่ง ส่วนเงินนี่แม่มอบให้ละไมหมด พ่อนั้นเคยอาเจียนเป็นเลือดพ่อบอกแม่แต่พ่อสั่งแม่ว่าแม่ไม่ต้องบอกใคร เกิดรู้ถึงหูพระเข้าจะไม่สบายใจ วันหนึ่งนางละไมก็พาลูกที่กำลังซนเดินเก่งแล้ว เป็นลูกสาวกำลังน่ารักมาหาแม่ ถามว่าวันเข้าพรรษานี่จะแกงอะไรไปทำบุญแม่ก็ว่าแล้วแต่เองจะจัดการ พ่อก็นั่งพิงฝาบ้านอยู่นอกชานฟังแม่ลูกเขาคุยกัน หลานก็เดินเล่นไปทั่ว นางละไมคุยเพลินไม่ทันมองลูกที่วิ่งไปข้างหน้าจะตกเรือน พ่อก็รีบพุ่งตัวมาอย่างเร็วแล้วก็ดึงหลานไปทางที่นางละไมนั่งอยู่กับแม่ แต่ตัวพ่อเองกลับหัวทิ่มตกบ้านไป นางละไมหันมาเห็นเขาพอดีก็ร้องลั่นแม่ก็ว่าเสียงอะไรใครเป็นอะไร นางละไมอุ้มลูกลงมาดูพ่อปรากฏว่าพ่อคอหัก นางละไมร้องลั่นหลายคนวิ่งมาดูรวมทั้งผัวนางละไมด้วย ต่างก็สอบถามนางละไมว่าลูกจะตกเรือนแล้วพ่อช่วยไว้แต่ว่าตัวพ่อน่ะเสียหลักเพราะว่าพุ่งตัวลงมาอย่างเร็วก็เลยตกบ้าน แม่ก็ร้องไห้เฒ่าเอ้ยทำไมมาตายแบบนี้โธ่ทั้งเพิ่งจะบวชลูกได้ไม่กี่วัน นางละไมร้องไห้สำนึกผิดที่ด่าทอพ่อมาตลอด ถ้าพ่อไม่เข้ามาช่วยหลานป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ละไมรู้แล้วว่าความรักลูกนั้นมันมากขนาดไหน เมื่อเอาศพไปวัดนางละไมก็ร้องไห้หนัก พระมงคลก็ตาแดงก่ำกล่าวกับพี่สาวว่าจะร้องไห้ไปทำไม ตอนพ่ออยู่ก็ไม่เคยพูดดีด้วยมาพูดดีตอนตายมันไม่เกิดประโยชน์นิ่งเถอะพ่อไม่กลับมาหาเราแล้ว นางสาลี่รู้ข่าวก็รีบมาช่วยเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ สาหร่ายก็มาช่วยงานด้วยมองไปที่พระมงคลก็ดูมีสง่าราศี สาหร่ายก็มีความรู้สึกกับพระมงคลดีขึ้น และเมื่องานศพพ่อผ่านไป นางละไมก็ยังเศร้าโศกไม่หายจนผัวต้องคอยปลอบใจ แต่นางละไมก็ความผิดที่ตนว่าพ่อนั้นมันคงไม่ลบเลือนไปได้หล่อนคงจะต้องตกนรกเป็นแน่ ผัวก็ว่าที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป วันที่เหลืออยู่ ก็จงทำแต่ความดียังมีแม่อยู่อีกคน ควรจะดูแลปรนนิบัติให้ดีลูกเราจะได้ดูเป็นเยี่ยงอย่างว่าแม่ทำดีกับยายยังไง วันข้างหน้าลูกก็จะทำกับเราอย่างนั้นนางละไมก็ว่าต่อไปฉันก็คงถูกลูกด่าผัวก็ว่าไม่หรอกลูกโตมาเจอแต่สิ่งที่ดีๆคำพูดดีๆ ลูกจำความตอนที่ละไมด่าพ่อไม่ได้หรอกลูกคงไม่ด่าว่าละไมหรอก แต่ว่ากรรมอันใดที่กระทำกับพ่อไว้เราก็ต้องก้มหน้ารับกรรมต่อไป นางละไมก็ว่าฉันไม่อยากตายฉันกลัวจะต้องไปเป็นเปรต ครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบิดามารดาเนี่ยเป็นพระที่ยิ่งใหญ่ของลูก ตอนที่ท่านยังอยู่นะควรจะทดแทนคุณไม่ใช่ด่าเหมือนหมูเหมือนหมา มาสำนึกได้ตอนท่านตายนี่มันสายเกินไปซะแล้วครับ มาคุยกันถึงเรื่องบาปเรื่องกรรมกันหน่อยท่านผู้ฟัง ชีวิตของคุณปากานี่ได้รับความลำบากมาตั้งแต่เกิดอ่ะแกมักจะคิดอย่างนั้นมาเสมอ เพราะว่าตั้งแต่พ่อกับแม่แยกทางกันชีวิตของแกก็ไม่เคยได้รับความสุขเลย ยิ่งเมื่อแม่มาได้สามีใหม่หลังจากที่เลิกกับพ่อได้เพียงสองปี แกก็ยิ่งหาความสุขไม่ได้แล้วก็มักจะคิดอยู่เสมอว่าที่เราไม่มีความสุขในชีวิตนี้ก็เพราะการกระทำของแม่นั่นเอง ความคิดเช่นนี้ก็ติดอยู่ในความรู้สึกของแกมาตั้งแต่ตอนที่พ่อกับแม่แยกทางกันใหม่ๆก็เลยทำให้แกต่อต้านแม่มาโดยตลอดทำตัวเป็นลูกอกตัญญูมาตั้งแต่เด็กไม่เคยเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ เพราะคิดอยู่อย่างเดียวว่าแม่จากพ่อมาก็เพราะเห็นแก่ความสุขส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่แม่มาอยู่กินกับสามีใหม่ด้วยแล้วมันยิ่งทำให้แกรู้สึกเกลียดแม่หนักเข้าไปอีก ตอนนั้นแกยังไม่รู้จักชีวิตว่าที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงคิดอยู่อย่างเดียวว่าแม่น่ะเห็นแก่ตัว ดังนั้นไม่ว่าแม่จะอบรมสั่งสอนให้แกประพฤติปฏิบัติตัวไปในทิศทางไหน แกก็มักจะต่อต้านและก็กระทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแม่ต้องการโดยไม่คำนึงแม้แต่น้อยว่าผลแห่งการกระทำนั้นมันจะทำให้แกได้พบกับอะไรบ้าง พกาเรียนหนังสือจบแค่ชั้นม สาม ไม่ยอมที่จะเรียนต่อแม้ว่าแม่จะพยายามเกลี้ยกล่อมหรือว่าโน้มน้าวอย่างไรก็ตาม แม่บอกว่าต้องการให้แกได้ร่ำเรียนสูงๆ ชีวิตนี่จะได้ไม่ต้องลำบาก อย่างแม่แต่ว่าแกกลับหัวเราะเยาะหยันในใจว่า สิ่งที่แม่พูดออกมานั้นแน่ใจหรือเปล่าว่าพูดออกมาด้วยความหวังดีอย่างแท้จริง ในเมื่อแกไม่ยอมเรียนหนังสือในภาคปกติ แม่ก็อุตส่าห์พยายามเคี่ยวเข็นให้ไปเรียนวิชาชีพเพื่อจะได้มีอาชีพติดตัว แต่ว่าแกกลับมองว่าการที่แม่อยากจะส่งให้แกไปเรียนโน่นเรียนนี่ ก็เพราะว่าแม่ต้องการให้แกนะมีปัญญาหาเลี้ยงตัวเองได้จะได้ไปจากชีวิตของแก ของแม่สักที เพราะว่าการที่มีแกอยู่ร่วมชายคารังแต่จะทำให้ครอบครัวใหม่สามีใหม่และลูกคนใหม่ ของแม่เนี่ยหมดความสุขซะมากกว่า พกาก็ต่อต้านแม่มาตลอดเวลาโดยที่แม่ไม่เคยท้อถอยที่เอาใจใส่กับแกเลย คนเราเมื่อความคิดมันเป็นอย่างนั้นมันก็ยากที่จะเปลี่ยนให้เป็นอื่นไปได้พกาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้แม่เจ็บช้ำ ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่นอนตาไม่หลับหมดความสุขอย่างเช่นที่แกหมดสิ้นมานับตั้งแต่แม่แยกทางกับพ่อ การเติบโตขึ้นมาอย่างเด็กมีปัญหาก็ทำให้พกาใจแตกโดยง่ายเพราะฉะนั้นแกก็มีสามีตั้งแต่อายุยังน้อยโดยไม่ได้แต่งงาน มีลูกตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี เมื่อแยกออกมาอยู่กินกับสามีแกถึงได้รับรู้รสชาติของชีวิตเป็นครั้งแรก ซึ่งบทเริ่มต้นตรงนี้เองที่ทำให้แกต้องผจญกรรมอันหนักหน่วงสะท้อนผลบาปที่ได้เคยทำกับแม่มาโดยตลอด พกาคลอดลูกได้เพียงไม่ถึงเดือนก็ต้องออกไปทำงาน ซื้อผักมาขายที่ตลาดอาชีพอย่างอื่นก็ทำไม่เป็นเพราะเรียนมาน้อย ชีวิตก็เต็มไปด้วยความลำบากแสนเข็ญ ต่อมาพอลูกคนแรกโตหน่อยแกก็เปลี่ยนอาชีพไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง ซึ่งจะต้องเดินทางไปตามสถานที่ก่อสร้างต่างๆช่วงนี้เองที่แกตั้งท้องลูกคนที่สอง แต่ก็เกิดปัญหาที่ไม่เคยคาดคิดขึ้น เมื่อสามีบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าลูกคนที่สองจะเป็นลูกของเขา เพราะว่าระยะหลังนี่ผกากับสามีต้องอยู่ค่อนข้างห่างไกลกันนานๆก็จะได้กลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง ผกานี่ไม่เคยคิดทรยศต่อสามีเมื่อถูกเขาดูแคลนอย่างนี้ก็ทนไม่ได้ เกิดปากเสียงกันขึ้นจนในที่สุดต้องแยกทางกันทั้งที่ผกาก็ไม่เคยคิดจะให้ครอบครัวต้องมามีสภาพเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ผกาประสบเป็นเคราะห์กรรมอันดับต้นๆเท่านั้น แต่มันก็ทำให้แกนึกถึงแม่ตอนที่แยกทางกับพ่อ บางทีแม่คงอาจจะผจญกับปัญหาใหญ่หลวงอย่างที่แกเผชิญอยู่อย่างนี้นี่ละมั้งที่ทำให้แม่ตัดสินใจแยกทางกับพ่อ ก็ทำให้แกขาดพ่อแล้วก็ชีวิตหมดความสุข แต่ว่าขณะนั้นผกาไม่เข้าใจในชีวิตก็เลยได้แต่เกลียดแม่แล้วก็ต่อต้านแม่มาโดยตลอด พอมาเจอเข้ากับตัวเองถึงได้เข้าใจว่าไม่มีแม่คนไหนอยากจะให้ลูกของตัวขาดพ่อ เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนั้น ผกาก็จำใจต้องแยกทางกับสามีคนแรกโดยเขาเป็นฝ่ายเอาลูกไปเลี้ยงเอง แล้วก็พยายามปิดกั้นความสัมพันธ์ระหว่างแกกับลูกสาวคนแรกอันเป็นความทุกข์ทรมานใจอย่างแสนสาหัสของผู้เป็นแม่ ซึ่งแกก็เพิ่งจะซาบซึ้งได้ตัวเองเป็นครั้งแรก ต่อมาผกาก็ได้พบกับสามีคนที่สอง เขาไม่รังเกียจที่จะรับเป็นพ่อเด็กผกาก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับเขาเพราะหลงเชื่อว่าเขาเป็นคนดี แต่แล้วมันก็กลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เพราะนอกจากสามีคนที่สองจะยากจนถึงขนาดที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว เขายังไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดเขาติดกัญชาติดเหล้าบุหรี่การพนัน สร้างความเดือดร้อนให้กับผกาบ่อยๆอีกทั้งยังเป็นคนขี้เกียจทำมาหากิน พอผกามีเงินเข้ามาบ้างก็ถูกเขาผลาญหมด ตอนหลังเขาไปก่อคดีลักทรัพย์เพื่อหาเงินไปเสพยาก็ถูกตำรวจจับ และถูกจำคุก ชีวิตของผกาก็หลุดพ้นออกมาจากเงื้อมมืออันสุดแสนโสมมของเขามาได้ ในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผกาต้องมาผจญกรรมกับสามีขี้ยาคนที่สองนี้ เป็นช่วงที่แกคิดถึงแม่มากที่สุดเพราะว่าแม่คงจะต้องเหน็ดเหนื่อยจนแทบขาดใจเช่นเดียวกัน สำหรับการดิ้นรนขวนขวายหารายได้มาเลี้ยงลูกตัวเล็กๆที่กำลังเติบโตขึ้นมาทุกขณะจิต มันก็เลยทำให้ผกาได้สำนึกบาปที่เคยโกรธเกลียดผู้เป็นแม่ของตัวเอง ทั้งที่ท่านก็แสดงออกถึงความรักความเมตตามาโดยตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นกับผกานั้นมันคงเป็นเวรกรรมที่แกได้เคยกระทำไว้ต่อแม่บังเกิดเกล้าของตนเอง เป็นบาปที่แกเคยทำให้แม่ผู้มีพระคุณล้นฟ้าต้องถึงกับน้ำตานองหน้า กับการประพฤติตัวเยี่ยงศัตรูของแกเมื่อครั้งอดีต ผกาใช้ชีวิตอยู่กับลูกคนที่สองประมาณปีเศษก็หันเหชีวิตมาทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ขณะนั้นผกาอายุได้ยี่สิบสามปี ก็มีผู้รับเหมาคนหนึ่งมาสนใจในตัวผกา โดยเขาบอกว่ายินดีที่จะช่วยเหลือให้มีชีวิตดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ด้วยการส่งเสียให้ผกาได้ไปเรียนทำผมเพื่อจะได้เปิดร้านเป็นของตนเอง แกก็ตัดสินใจอยู่กินกับเขาโดยมีลูกคนที่สอง ของ ผกาเนี่ยอยู่ร่วมด้วยแต่ก็เหมือนกับเวรกรรมที่แกก่อไว้มันยังไม่หมดสิ้น เพราะว่าแกอยู่กินกับผู้รับเหมาคนนี้ได้เพียงแปดเดือนเมียของเขาก็ตามมาพบ เรื่องจึงแดงออกมาว่าเขานั้นมีเมียมีลูกอยู่แล้ว ผกาเองเมื่อทราบอย่างนั้นก็ไม่คิดที่จะแย่งเข้ามาจากครอบครัวลูกเมียเพราะกลัวว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมที่จะต้อง ชดใช้กันไม่รู้จักจบสิ้น ก็ตัดสินใจเดินจากมาทั้งที่ใจหนึ่งก็ยังนึกเสียดายเพราะเขาก็ถือได้ว่าเป็นคนดีสำหรับชีวิตแกคนหนึ่ง บางครั้งผกาเคยคิดอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่าทนรับภาระหนี้กรรมต่อไปไม่ไหวแล้ว มันรู้สึกโดดเดี่ยวเพียงลำพังในโลก เหนื่อยกับการใช้ชีวิตที่ไม่เคยพบความสุขที่แท้จริงเลยสักครั้งหนึ่ง ก็เลยคิดหาทางออกด้วยความตายแต่เมื่อเห็นหน้าลูกแล้วก็ไม่สามารถจะทำได้ จึงต้องทนตั้งหน้ารับกรรมที่เคยก่อไว้จนกว่าจะสิ้นสุดไปและมันก็คงจะต้องมีสักวันหนึ่ง ผกาพยายามหันหน้าเข้าหาวัดเพื่อให้ได้รับความชุ่มฉ่ำในจิตใจบ้าง หัดสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ที่แกอาจจะเคยล่วงละเมิดโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแม่ของตัวเอง ผกาหันกลับไปหาท่านกลับไปกราบขอขมาลาโทษที่เคยได้ทำในสิ่งที่ทำให้ท่านเกิดความทุกข์โศกภายในจิตใจ ซึ่งท่านก็ปลื้มปิติต่อการสำนึกบาปของลูกแล้วก็ยินดีต่อการกลับมาสู่อ้อมกอดของท่านอีกครั้งหนึ่ง เกือบยี่สิบปีเต็มๆที่ผกากับแม่เป็นเหมือนเพียงคนที่ไม่เคยรู้จักกัน เพราะว่า ผกามีจิตอคติต่อผู้ให้กำเนิดนึกว่าท่านเป็นต้นเหตุแห่งความสูญสิ้นความสุขทั้งหลาย ไม่เคยรู้คุณค่าน้ำนมแม่จนกระทั่งเมื่อเวรกรรมย้อนกลับ ทำให้แกได้ประสบเคราะห์กรรมต่างๆนานาจึงได้สำนึกและก็รู้ซึ้งถึงหัวอกของผู้เป็นแม่ว่าแท้จริงแล้วมีความรักต่อลูกมากมายแค่ไหน แม้ว่าแม่จะให้อภัยแก่ผกาได้ทุกอย่างแต่ว่าบาปกรรมที่แกเคยได้ทำต่อท่านนั้นมันคงยังไม่หมดสิ้นลงไปง่ายๆเพราะการกระทำตัวเป็นลูกเนรคุณนั้นเป็นบาปมหันต์ยิ่งกับผู้ที่เนรคุณเนี่ยเป็นผู้บังเกิดเกล้าด้วยแล้ว ยิ่งเป็นบาปหนักผกาก็เลยต้องรับกรรมที่ตัวได้กระทำไว้อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้นะครับ เรื่องของผกานี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดได้เรื่องหนึ่งที่สามารถยืนยันได้ว่าผลบาปผลกรรมนั้นเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงครับท่านผู้ฟัง